ข่าวดีพี่น้อง ข่าวดีสำหรับบอสโจนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องราวของบอสโจนะคะพี่น้อง กล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆ แม่ๆ FC สู่ผู้สู่คนนะคะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง มาเว้าเรื่องราวของความโชคดีนะคะพี่น้อง ต้องบอกว่าโชคดีนะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นเรื่องราวที่จบลงตัวนะคะ บอสโจเพิ่นได้โพสต์ไว้ว่า เสี่ยเอ็ม เสี่ยอาร์ม ตอนนี้นะ มาเป็นแอดมินสาวน้อยแล้วเด้อ ว่าซั่นประมาณนั้นนะคะพี่น้อง บอสโจเพิ่นได้เสี่ยเอ็ม เสี่ยอาร์มนะคะ มาเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็จะเป็นเสี่ยอาร์ม สาวน้อยเพชรบ้านแพง Official ด้วยบาดนี้แม่นบ่คะพี่น้อง เสี่ยเอ็ม สาวน้อยเพชรบ้านแพง Official นะคะพี่น้อง เพิ่นได้มาเปลี่ยนแล้วนะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็คือสิมาเป็นแอดมินให้กับสาวน้อย ซึ่งเพิ่นเองก็ได้ประกาศไปว่าเพิ่นอยากได้แอดมินเพิ่มนะคะพี่น้อง จักสองสามคนนะคะพี่น้อง นั่นก็คือเสี่ยเอ็มกับเสี่ยอาร์มนั่นล่ะนะคะพี่น้อง ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะพี่น้อง แอดเพิ่นก็ว่าสิไปหยอกลองถามเบิ่งอยู่นะคะพี่น้อง แต่ความเป็นไปได้นี่คงจะบ่มีดอกนะคะพี่น้อง สำหรับแอดเพิ่นนะคะ แอดเพิ่นเคยเว้าไว้อยู่ว่าเพิ่นสิไปลองหยอกบอสโจเบิ่งนะคะพี่น้อง ว่าสิไปสมัครเป็นแอดมินก็น่า แอดเพิ่นบ่มีโอกาสได้เว้าเลยพี่น้อง <laughs> ความหมายก็คืออยากจะรู้ว่าบอสโจสิแสดงความคิดเห็นแบบใดสำหรับคนวัย 50 ขึ้นนะคะพี่น้อง เอาประมาณนั้นนะคะพี่น้อง เรื่องราวของความสนุกสนานของแอดเพิ่นนะคะพี่น้อง อยากจะไปหยอกบอสโจซื่อๆ ดอกนะคะ ก็เลยบ่ทันได้หยอกซ้ำนะคะพี่น้อง เพิ่นได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นได้แล้วนะคะพี่น้อง ก็คือเสี่ยเอ็มกับเสี่ยอาร์มนะคะ เสี่ยอาร์มเนี่ยคือเจ้าของรถแห่ ไทยรถแห่เด้อพี่น้อง ไทยรถแห่ เพิ่นมีรถแห่เป็นของเจ้าของอยู่แล้วนะคะพี่น้อง ในส่วนนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เพิ่นได้บุคลากรที่มีความสามารถนะคะพี่น้อง สำหรับเสี่ยอาร์มนะคะ ส่วนเสี่ยเอ็มก็บ่ได้ต่างกันเด้อพี่น้อง เห็นว่าจะมีความรู้ทางด้านไลฟ์สดหยังแหน่หลายๆ แนวนะคะ เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ทางด้านการทำงาน วัยรุ่นหนุ่มฉกรรจ์นะคะพี่น้อง บอกว่าวัยนี้กำลัง บอกว่ากำลังมีเหื่อมีแฮงเนาะพี่น้องเนาะ สามารถที่จะเดินไปกับบอสโจได้ยาวๆ นะคะ ยินดี ต้องบอกว่ายินดีกับบอสโจเด้อพี่น้อง สำหรับแอดมินสองคนสองท่านนี้มาจากไสนะคะ ก็มาจากเรื่องราวของชีวิตของแต่ละคน ก็คืออยู่ในเรื่องราวของการเป็นเรื่องราวของเกี่ยวกับหมอร้องหมอลำอยู่แล้ว และที่สำคัญก็คือเสี่ยอาร์มนะคะพี่น้อง ได้เข้ามาเรียนรู้ในช่วงที่บอสโจเพิ่นเปิดสอนนะคะ JO1 นะคะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสมาชิก JO1 นะคะพี่น้อง ที่เข้ามาเริ่มต้นจากศูนย์นะคะ บ่ว่าจะมี FC ติดตามมาอยู่เท่าใดก็ซ่างตามนะคะพี่น้อง เพิ่นมาเปิดช่องใหม่คือเสี่ยอาร์ม JO1 Official นะคะพี่น้อง นั่นก็คือถือว่าเป็นรุ่นพี่ของแอดเพิ่นก็แล้วกันนะคะพี่น้อง เพิ่นชื่อว่าเสี่ยอาร์ม JO1 นี่พี่น้อง เพิ่นว่าใส่ JO1 นั่นคือเพิ่นเรียนรู้เรื่องราวของ JO1 นะคะ เพิ่นเรียนก่อนแอดเพิ่นรุ่นหนึ่ง เพิ่นเป็นรุ่นแรกของบอสโจนะคะพี่น้อง บัดนี้ต่อมาเพิ่นก็มาเปิดรุ่นสองนะคะพี่น้อง เอิ้นว่าเป็น Jo2 Official บัดนี้พี่น้องนะคะ ส่วน Jo2 นะคะพี่น้องก็จะมีเสี่ยเอ็มนะคะพี่น้อง ก็มาเปิดช่องใหม่คือกัน เริ่มต้นจากศูนย์คือกันนะคะพี่น้อง นั่นก็หมายความว่าในส่วนของเสี่ยอาร์มนะคะ เอาเสี่ยอาร์มก่อน เสี่ยอาร์มเพิ่นบอกว่าถ้าเพิ่นได้ 10,000 ซับบ่เหรอ ตอนแรกๆนะคะ พี่น้อง มีคนติดตามฮอด 10,000 ซับนะคะพี่น้อง แล้วบัดนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในมื้อนั้นนะคะพี่น้อง บัดยาวมากเพิ่นบอกว่าถ้าฮอด 10,000 ซับ เพิ่นจะเอารถแห่มานะคะพี่น้อง ก็คือเอารถแห่มา ถ้าฮอด 50,000 หรือฮอด 30,000 นี่แหละพี่น้อง เพิ่นจะเอารถแห่มาซอยวันเปิดฤดูกาลนะคะพี่น้อง ถือว่าสำเร็จสมหวังนะคะพี่น้อง วันเปิดฤดูกาลนะคะพี่น้อง ก็มีเสี่ยอามได้นำไทรถแห่มานะคะพี่น้อง วันเปิดหรือวันปิดนี่แหละพี่น้องนะคะ ต้องทั้งเปิด เปิดทั้งปิดนั่นล่ะพี่น้อง มาทั้งสองมื้อเนาะ ตอนแรกคือวันปิดนะคะพี่น้อง โอ้ย บ่เฮ้ย ความจำเนาะพี่น้อง เอาจังซั่น เสี่ยอามเองก็เฮ็ดตามคำบอก เพราะว่าได้ผลนะคะ เอิ้นว่าอย่าลองกับระบบของอุ๋งอิ๋งประมาณนั้นนะคะพี่น้อง คาดการณ์ว่าจะเอา 30,000 ซับประมาณนั้นนะคะ ส่วนเสี่ยเอ็มบัดนี้พี่น้อง เอิ้นว่าเป็น JO2 นะคะพี่น้อง เข้ามาก็คือเริ่มต้นที่ศูนย์ซับสไครบ์นะคะ มาเปิด ถ้าบอกว่าสำเร็จสมหวังนะคะ ก็สิแล่นรอบโดม ใส่อัน อิหยังล่ะ เอิ้นว่าใส่ตั้งแต่อันแพมเพิร์สแล่นเลยว่าซั่นว่า เอาจัดไปนะคะพี่น้อง ก็ถือว่าสำเร็จสมหวังอีกคนหนึ่งนะคะ แล้วพร้อมกันนี้ในระหว่างเรียน เสี่ยเอ็มเพิ่นเองก็ได้เสียสละนะคะพี่น้อง ขอเสนอเจ้าของเป็นประธานรุ่นนะคะพี่น้อง เพิ่นมีประธานรุ่นเนาะ ประธานรุ่นแรกเนี่ยบ่แม่นเสี่ยอามค่ะพี่น้อง เป็นครูน้อยนะคะพี่น้อง ครูน้อยเพิ่นก็เป็นผู้เสียสละผู้หนึ่งนะคะ ในตอนนี้ก็คือบอกว่าครูน้อย JO1 เพิ่นเป็นประธานรุ่นหนึ่ง แต่เพิ่นมาดูแลสมาชิกรุ่นสอง ซ้ำว่าดูแลแทนเสี่ยเอ็มด้วยซ้ำนะคะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เสี่ยเอ็มเพิ่นเองเพิ่นก็เป็นประธานรุ่นสองนะคะพี่น้อง สำหรับเสี่ยเอ็มนะคะ เป็นประธานรุ่นสองนั่นก็คือ Jo2 Official นะคะพี่น้อง แต่ตอนนี้ทั้งสองคนสองท่านนะคะ บ่ว่าจะเป็นเสี่ยเอ็มหรือเสี่ยอาร์มนะคะ ได้ตัดสินใจนะคะ เข้ามาเป็นแอดมินให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นที่เรียบร้อยนะคะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นการประกาศให้รู้โดยทั่วกันนะคะ นั่นก็คือเป็น แขนขาให้กับบอสโจนั่นเองนะคะพี่น้อง ก่อนหน้านี้ก็สิมีนิกกี้นะคะพี่น้อง นิกกี้ขอบตาดำ นิกกี้ก็มาจากการเป็นยูทูบเบอร์ที่คอยตามติดชีวิตสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาหลายหลายปีนะคะพี่น้องนะคะ ก็ถือว่าเป็นมาด้วยใจนะคะพี่น้อง นั่นก็เลยถึงกับลาออกจากงานเลยนะคะ ซึ่งเคยเป็นสหมาก่อนนะคะ ก็ได้มาเดินเคียงข้างบอสโจ ณ ตอนนี้บอสโจเองได้มาเติมอีกสองคนสองท่านนะคะพี่น้อง คาดการณ์ว่าถือว่าเป็นเรื่องราวของความสมบูรณ์แบบนั่นเองนะคะ จังใดก็มาคอยติดตามกันต่อไปนะคะพี่น้อง เมื่อสองท่านนี้เขามาเพิ่มมาเติม บอสโจเพิ่นสิพาเฮ็ดอีหยังแน่นะคะพี่น้อง บอกเลยว่าบ่มีเหงาก็แล้วกันนะคะพี่น้อง เอาตามนั้นนะคะพี่น้อง ท่านใดที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องเด้อพี่น้องเด้อนะคะ หากว่าท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็นก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้เลยนะคะพี่น้อง คอมเมนต์เข้ามารัวๆโลดนะคะพี่น้อง ส่วนท้ายคลิปนะคะพี่น้อง บอสโจกับอีหลาน้อยได้ฝากช่องให้กับแอดเพิ่นนะคะพี่น้อง ท่านใดที่เข้ามาใหม่เชิญติดตามรับชมนะคะพี่น้อง บอสโจเพิ่นมีน้ำใจนะคะ สำหรับอีหลาน้อยกับบอสโจก็ขอขอบคุณเพิ่นหลายๆนะคะพี่น้อง น้ำจิตน้ำใจที่เพิ่นมีให้กับทางช่องนะคะพี่น้อง เฮงๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ